ครับสวัสดีครับพบกับช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมา เปลี่ยนนะครับเรียกว่าเปลี่ยนดีกว่านะนะเปลี่ยน น้ำยา coolant นะครับนะในรถนะครับนะตัวนี้เนี่ย สนนราคาก็อยู่สิบหกบาทนะครับนะก็เราก็เปลี่ยนกับ Vigo Champ นะฮะ Vigo Champ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับนะเขาเขียนแนะนำไว้นะครับว่าอัตราส่วนเนี่ย น้ำสองส่วนต่ออันนี้หนึ่งส่วน นะอันนี้ก็ห้าร้อยมิลลิกรัมไอ้ห้าร้อยมิลลิลิตรนะฮะห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับนะก็จริงๆแล้วมันจะต้องเติมได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรแต่ว่า ร้านเขาบอกว่าขวดหนึ่งต่อ หม้อหนึ่ง นะฮะผมก็สงสัยนะครับจริงๆแล้วมันพอไหมนะฮะถ้าตามสเปคเขาเลยนะครับมันต้องใช้สองขวดสองขวดถึงสามขวดนะครับสองขวดถึงสามขวดถึงจะเต็มนะฮะแต่ว่าเขาบอกเขาใช้อันเดียวก็พอแล้วนะไม่ต้องเยอะอะไรมากมายนะนะอะไรประมาณนั้นนะครับนะเราก็ลองดูกันนะครับว่าใช้ขวดหนึ่งเนี่ย สีมันจะเข้มหรือว่าน้ำมันจะเข้มไหมนะแต่ผมแนะนำตามสเปคที่เขาเขียนข้างขวดดีกว่านะครับนะควรจะสักสามขวดอย่างน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการถ่ายทิ้งเลยนะครับนะกับตัว Vigo Champ เนี่ย นี่นะครับนะมันจะเป็นหางปลาสีขาวๆนี่นะครับอยู่ตรงนี้ นะตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับนะ ด้านฝั่งคนขับมันนะครับนะ ก็บิดตัวนี้ออกเลย บิดทวนเข็มนะครับ นะบิดเนี่ยครับนะมันก็จะออก น้ำก็จะออกมาเลยนะครับนะตรงนี้จะเลอะเทอะนิดนึงนะ เสร็จแล้วพอน้ำหยุดไหลแล้วนะครับนะเราก็ปิดรูนะปิดรูขันตามเข็มนาฬิกานะครับนะขันให้แน่นพอสมควรนะครับไม่งั้นขับขับไปแล้วมันรั่ว นะพอรั่วแล้วงานจะเข้านะครับนะก็คราวนี้ก็มาเติมเข้าไปเลยครับนะเติมตอนแห้งๆนี่เลยครับ ไอ้ที่ต้องเติม coolant เนี่ยนะครับนะหนึ่งเลยนะครับรักษา ระบบเครื่องนะครับให้มันระบายความร้อนได้ดีส่วนสำคัญเลยก็คือว่า ไม่ให้พัดลมไอ้ไอ้ใบพัดไอ้ปั๊มน้ำนะครับขึ้นสนิมนะเนื่องจากใบพัดปั๊มน้ำเนี่ยเป็นเหล็กนะครับมันโอกาสที่จะขึ้นสนิมเนี่ยมันมีสูง นะ เสร็จแล้วนะครับเอาน้ำกรองครับน้ำกรองนะครับย้ำเลยน้ำกรองนะเติมเข้าไป เติมเข้าไปจนเต็มนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่เต็มเพราะมันประมาณห้าลิตรครึ่งถึงหกลิตรนี่นะครับ ถังนี้มันถังหกลิตร เหตุที่ไม่ให้ใช้น้ำประปานะครับเนื่องจากว่าน้ำประปาเนี่ยมีบางทีมันมีคราบตะกัน นะ อันนี้คือขั้นตอนการไล่อากาศนะครับไล่อากาศในระบบนะเพราะว่าเราถ่ายน้ำทิ้งเนี่ยยังไงก็ต้องมีอากาศอยู่แล้วนะฮะเราก็ไล่อากาศด้วยวิธีนี้นะครับคว่ำขวดนะฮะรอจนกว่าวาล์วจะเปิดครับ ครับทำจนฟองไม่มีแล้วนะครับนะฟองไม่ออกมาแล้วนะครับนะก็เป็นอันว่าใช้ได้ครับนะเนี่ยเนี่ยอาการวาล์วเปิดแล้วนะครับนะน้ำจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นะ คือวาล์ววาล์วคืออะไรวาล์วคือทำหน้าที่เอ่อกัก เอาไว้ให้น้ำมันร้อน จนถึงอุณหภูมิอุณหภูมิหนึ่งนะครับนะแล้วมันก็จะเปิดตัวมันเองให้วิ่งผ่านหม้อน้ำนะครับเปิดให้น้ำวิ่งผ่านหม้อน้ำนะฮะก็เป็นการระบายวิธีวิธีระบายความร้อนอย่างหนึ่งนะครับนะ คือขั้นตอนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอุณหภูมิ ของรถเนี่ยบางทีมันต้องการอุณหภูมิหนึ่ง นะอุณหภูมิที่อุณหภูมิหนึ่งแล้วแต่สเปครุ่นนะครับนะก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของวาล์วน้ำด้วยนะครับ นะ ก็พูดไปก็งงไปนะครับนะ สรุปว่าถ้ามันไม่ร้อนถึงที่ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะไม่เปิดนะครับไม่ระบายออกนะ เนี่ยครับก็ยังมีนะครับนะเนี่ยคอยบีบคอยบีบคอยไล่เรื่อยๆนะครับนะบางทีอากาศมันค้างอยู่ในท่อนะนะอากาศค้างในท่อเนี้ย เนี่ยนะครับเนี่ยร้อนแล้วนะ อากาศค้างในท่อนะก็ไล่ออกมาเรื่อยๆนะครับ นะปุ้ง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 นะครับ นะ บางทีที่ที่เราเห็นเป็นฟองนี่มันมาจากตรงนี้ นะครับนะมาจากท่อ ไอ้หม้อพักนะ อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับนะ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าใคร มีปัญหาอย่างนี้ก็ลองไปแก้ตามนี้ดูนะครับนะขอบคุณครับ